ค่ะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ และในส่วนวันนี้นะคะเราจะมาสอนปรับยอดผู้ติดตามโปรไฟล์ใน Facebook กันนั่นเองนะคะสำหรับใครนะคะที่ต้องการจะเพิ่มยอดผู้ติดตามให้กับโปรไฟล์ ก็สามารถมาดูวิธีนี้แล้วก็นำไปทำตามกันได้นะคะ และในวันนี้นะคะสำหรับใครทำตามก็แนะนำให้เปิดโปรไฟล์ให้เป็นสาธารณะแบบนี้กันก่อนได้เลยนะคะไม่งั้นยอดที่เราทำรายการนะคะ ก็จะไม่อัพขึ้นมาให้เรากันนั่นเอง และในขั้นตอนแรกนะคะให้คุณผู้ชมคลิกลิงก์ที่ใต้วิดีโอนี้ หรือจะสแกนเป็น คิว อาร์ Code ที่ต้นคลิปนะคะ มาเพื่อสมัครใช้งานหรือลงทะเบียนฟรีกันก่อนได้เลย เมื่อเราคลิกหรือสแกนเข้ามาแล้วก็จะเจอเป็นหน้าต่างของเว็บไซต์ KM-SOCIAL กันแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นก็ให้เราคลิกไปที่สมัครใช้งานกันก่อนได้เลย เสร็จแล้วนะคะเราก็ประกอบข้อมูลรายละเอียดต่างๆ ลงช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคลิกฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วก็สามารถคลิกมาล็อกอินกันที่ปุ่มสีแดงตรงนี้กันได้เลย เมื่อเราสมัครใช้งานกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดลงชื่อเข้าใช้งานกันมาได้เลย ค่ะแล้วเมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ ทางด้านนี้ก็จะมีแพลตฟอร์มต่างๆ ให้เราเลือกใช้บริการ และในส่วนของวันนี้นะคะ ก็ให้เราคลิกไปที่ Facebook กันเลย จากนั้นนะคะเราก็มาเลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการลงไปนะคะ และในส่วนของบริการนะคะ ก็จะมีหลากหลายบริการให้เราได้เลือกใช้กันมากมายเลย ก็จะมีการแจ้งเรทราคาการรับประกันความเร็วต่างๆ เอาไว้ให้เราเลือกกันนั่นเองนะคะ แล้วก็เลือกเรทที่เราต้องการลงไปได้เลย และในส่วนของลิงก์เราก็ไปที่หน้า Facebook ของเรากัน จากนั้นเมื่อเราเข้ามาที่โปรไฟล์ที่ต้องการจะเพิ่มติดตามกันแล้ว ก็ให้เรากด Copy Link ไปที่ด้านบน เสร็จแล้วก็นำลิงก์มาใส่ในช่องหน้าเว็บไซต์กันได้เลยนะคะ และในส่วนของจำนวนนะคะต้องการจะเพิ่มยอดผู้ติดตามกันเท่าไหร่แล้วก็ใส่ลงไปได้เลย เดี๋ยววันนี้เราจะลองเพิ่มให้ดูสักหนึ่งร้อยก็แล้วกันนะคะ ค่าเวลาก็จะเฉลี่ยคำนวณมาให้เราประมาณนี้ ค่าใช้จ่ายก็อยู่ที่เจ็ดบาทเท่านั้นเอง จากนั้นก็ให้เรากดสั่งซื้อกันได้เลย และเมื่อเรากดสั่งซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ต้องการเช็คสถานะหรือรายละเอียดเพิ่มเติม แล้วก็คลิกไปดูที่ประวัติการสั่งซื้อกันได้เลย ค่ะ แล้วเมื่อเราคลิกเข้ามานะคะ ก็จะเจอสถานะขึ้นรอดำเนินการอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ ด้านบนก็จะเป็นรายละเอียดค่าบริการบริการต่างๆ และลิงก์ที่เราได้กดและทำรายการไปแล้วเมื่อสักครู่นะคะ และหมายเลขตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นหมายเลขออเดอร์ของเรานั่นเองค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่สมัครใช้งานใหม่หรือว่ายอดเงินไม่พอ แล้วก็คลิกไปที่เติมเงินกันได้เลยนะคะ เมื่อคลิกเข้ามาก็จะมี สาม ช่องทางให้เราเลือกใช้บริการ ไม่ว่าจะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code True Money Wallet และ Cryptocurrency นะคะ ก็สามารถคลิกเข้ามาอ่านวิธีการใช้งานด้านล่าง แล้วก็เลือกทำตามกันไปได้เลย และสำหรับใครที่มีปัญหาในการเข้าใช้งานเว็บไซต์ต้องการแจ้งหรือติดต่อแอดมิน ก็คลิกไปที่เมนูติดต่อแอดมินกันเลยนะคะ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วก็จะเจอหมวดหมู่ต่างๆให้เลือกแจ้งปัญหาลงไป หรือสำหรับใครต้องการจะกรอกข้อความหรือแนบรูปภาพ ก็สามารถมากรอกได้ที่กล่องสี่เหลี่ยมด้านล่างกันตรงนี้เลยนะคะ ในส่วนรูปภาพเราก็แนบไปที่ Attach File แล้วก็อย่าลืมใส่หมายเลขออเดอร์ของเราลงไป แล้วก็กดส่งตัวกันไปได้เลย และสำหรับใครที่รู้สึกว่าขั้นตอนนี้ยุ่งยากเกินไปก็สามารถคลิกไปที่ไลน์แอดด้านบน และจะคลิกไปที่ไอคอนรูปไลน์ด้านขวามือตรงนี้ เพื่อติดต่อแอดมินส่วนตัวกันไปได้เลยนะคะ ก็จะมีแอดมินคอย support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยนั่นเอง และสำหรับใครที่ต้องการแบ่งปันเว็บไซต์ดีๆแบบนี้ให้กับเพื่อนๆ ได้ลองเข้าไปใช้งานกันด้วย แล้วก็คลิกมาแนะนำเพื่อนกันเลยนะคะ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะคะ ก็ให้เรากดคัดลอกลิงก์ จากนั้นเราก็ส่งไปให้เพื่อนๆกันได้เลย เมื่อมีการลงทะเบียนสมัครใช้งานหรือมีการเติมเงิน เราก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ จากทางเว็บไซต์เลยนั่นเองนะคะ และสำหรับตอนนี้นะคะ ใครที่มียอดสะสมครบ ห้าร้อย บาท ก็จะสามารถปลดล็อกมาดูซีรีส์หนังจีนกันฟรี เพียงแค่ทำตามเงื่อนไขจากที่เราบอกไปนะคะ ก็สามารถคลิกเข้ามาเลือกรับชมกันได้มากกว่า สามร้อย กว่าเรื่องกันได้เลย และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราก็จะกลับไปที่หน้า Facebook ของเรากันเลย จากนั้นให้เรามา refresh หน้าจอหนึ่งครั้ง เพื่อดูยอดผู้ติดตามกันได้เลย ค่ะและตอนนี้นะคะ ยอดผู้ติดตามโปรไฟล์ของเราก็ได้ขยับขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และสำหรับใครนะคะที่สนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้เข้ามาสมัครใช้งานหรือเข้ามาดูบริการกันได้นะคะ และถ้าวันนี้พูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ